ดีครับหมูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้เราเข้ามาพยากรณ์ดาวพุธนะครับ ผมดาวพุธเด็กสี่ครับ จะมีการย้ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาหกห้าถึง สี่ กุมภาครับ ยาวๆกันไป สอง เดือน สาม เดือน จะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นในแต่ละราศีกันบ้างนะครับผม เรามาดูกันที่ดาวสี่นี้ได้มีการย้ายเข้ามาใน ราศีธนู ดาวสี่เป็นดาวธาตุน้ำมาเข้าเรือนธาตุไฟ ราศีธนูเป็นเรือนธาตุไฟนะครับ น้ำกับไฟชนกันอ่ะแน่นอนละ ความเป็นน้ำนั้น ไม่เป็นน้ำ ที่มั่นคงเสมอไป ความเป็นน้ำนั้น ความร้อนลองท่านผู้ชมลองนั่งนึกนะครับว่าข้างล่างเป็นเตาแก๊ส เอาน้ำใส่หม้อแล้ววางอยู่ข้างบนน้ำก็จะเดือด ก็เลยบอกว่าน้ำนั้นไม่ได้มีความเป็นน้ำที่นิ่งอยู่เสมอไปละ น้ำนั้นจะต้องปุบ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 อยู่ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเป็นดาวของคำพูดเป็นดาวของไหวพริบนั่นก็แสดงว่าจะมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีอ่ะลืมบอกท่านผู้ชมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุนี้เป็นธาตุเรือนนี้เป็นธาตุไฟ ไฟแห่งการศึกษานะครับครับ ถ้าเรื่องของหัวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานั้น ซิกแซกซิกแซกซิกแซกได้ดีแน่นอนครับ ทุกอย่างไม่ชอบไปตามกฎไม่ตามเกณฑ์ครับกูจะชอบเฮ้ยกูขอไปอ้อมก่อนเดี๋ยวเข้ามาหรือเราจะชอบ shortcut เล่นทางลัดเลยละกัน ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของดาวสี่ที่จะตอบ แต่ส่วนน้ำที่ร้อนนั้น เปรียบได้กับคำพูดนะครับ ของความ ไวของใจใจมันไวเกินไปคำพูดก็เลยออกมาเร็วเกินไป ก็เลยจะตอบว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นข้อเสียนะครับของดาวที่จะมาเข้าในจุดนี้นะครับ ส่วนแต่ละเรือนของแต่ละราศีนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ มาการพยากรณ์ชาวราศีมังกรบ้างครับ ชาวราศีมังกรนะครับ จุดนี้ โอ้โอ ดาวพุธย้ายมาด้านหลัง ลัคนา เรือนวินาศครับผม อ่ะ อันดับแรกเลย ดาวสี่นะครับ ดาวของการเจรจา ดาวของการสื่อสาร ชั่วโมงนี้ปิดครับ เพราะมาอยู่ด้านหลังถือว่าแย่มาก อันดับแรกเลยคือน่าจะเป็นคนพูดน้อย พูดน้อยลงชอบ แล้วก็เป็นเรือนของดาวห้า อ่ะชอบคิด มากกว่า แต่มีความฉลาดนะครับ แต่จะพูดน้อย เงียบๆแล้วก็ไม่อะไรมาก พูดน้อยลงอันดับแรกเลย ถ้าติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามในช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยจังหวะไม่ดีเนื่องจากอะไร อันนี้พบอะไรเอ่ยพบสุภะ พบนี้ก็คือความโชคดีนั่นเอง ความสำเร็จความโชคดีตอนนี้ วิ่งเข้าตัวนี้เหมือนกันบอด บอดสนิท ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจไปนะครับช่วงนี้มันอยู่ไม่นาน พยายามไปเดี๋ยวก็ได้ พบนี้มันบอดที่บอก ความสำเร็จความโชคดีมันเข้าในจังหวะนี้ไป เจ้าแต่เรามีวิธีแก้ให้ วิธีแก้ของเรา พอเข้ามาในจุดนี้นั้นหมายถึงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายถึงสิ่งที่เราจะต้องทำ หมายสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขลงมือเอง ค่อยๆทำค่อยๆคิดไปทีละขั้นตอน แล้วทุกอย่างจะหลุดออกมาได้ ครับแต่หนึ่งอย่างนะครับ ความสำเร็จความ ที่มันหายไปมันเกิดจากอะไร ครับดาวธาตุดาว น้ำบนธาตุไฟนะครับ คิดอย่าตัดสินใจอะไรเร็วอย่า มีภาระอะไรเร็วอย่า หุนหันพลันแล่นนะครับผมจะออกบอกว่าเป็นลักษณะทรงนี้ ปุ๊บปั๊บใจเย็นๆ เพราะว่าการตัดสินใจอะไรไปปุ๊บจะมีภาระมีงานที่ต้องกลับมาให้แก้ให้เรา และช่วงนี้จังหวะไม่ดีด้วยฉะนั้นสงบปากสงบคำพยายามทำพยายามทำไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเข้าจังหวะที่ดีเองนะครับ อดทนไปก่อน ครับส่วนอันที่สอง น่าจะบอกว่าเป็นเมื่อกี้ที่พูดไปมันเป็นเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลย ความโชคดีก็ไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรก็ยาก บีบบังคับหมดแต่ข้อดีตรงนี้นะครับอริ อริเราเข้าภพมรณะครับชั่วโมงนี้ใครอยากแกล้งเราใครไม่พอใจอะไรเรา ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ครับณชั่วโมงนี้นะครับ อันนี้คือข้อดี ส่วนภาพรวมๆเลยอริเข้าตรงนี้ก็เช่นเดียวกับตรงนี้นะครับ จะมีเรื่องของ ภาระมีเรื่องของสิ่งที่จะต้องให้แก้ปัญหามาอยู่เรื่อยๆ แต่เอาอยู่ครับพยายามนะครับสู้กับชีวิตเข้าไป เดี๋ยวเรื่องร้ายๆมันจะผ่านไปเอง ทำด้วยตัวเราทุกอย่างแก้ไขด้วยมือเราได้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ดาวพุธที่ย้ายเข้ามานะครับผมเข้าสู่เรือนธาตุไฟ ราศีธนูนะครับ กับเกณฑ์นี้นะครับก็มีเล็กๆน้อยๆบางอันก็มี factor ที่ใหญ่ บางอันก็นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าดาวสีนั้นอาจจะยังไม่ใช่ดาวที่ใหญ่มากไม่เหมือนดาวพุธเอ้ยไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูนะครับมีการย้ายโคจรไปเรื่อยๆ ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่ดีเข้ามาก็ณระดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนดวงอะไรมากมาย ครับเกณฑ์เหล่านี้นะครับ ถ้าอันไหนดีครับก็ลุยมันไปอันไหนไม่ดีก็ระวังนะครับผมครับก่อนจะจากการคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ